สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้น้องสองคนมาฮักข้าวโพดนะเจ้านี่เจ้าเลิกงานแล้วนะเจ้าถึงเวลาฮักข้าวโพดแล้วนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า
สวัสดีครับ
นี่เจ้าข้าวโพด ที่น้องสองคนน่ะเจ้าปลูกไว้นะเจ้าเนาะนี่ นี่เจ้าที่ปลูกไว้เริ่มกินได้ละ
มันยัง ยังบอกอันนี้เต้ๆ
ฮะ อันนี้นี่ได้แล้วก็ถั่วฟักนี่ เนี่ย
ฟังมาได้
นี่เจ้าบ่ได้มาเอาหญ้าเพราะเราฟังเพลงกับมาแตงต้องเป็นปลูกมาแตงไว้นะเจ้าเนาะแตงขี้ไก่ไว้ เนาะตัวต้องมา ฟันหญ้าแถวนี้เนาะเกี่ยวหญ้าสักวันก่อน นี่เจ้า
โอเคเต้
บะแกแต่เตี่ยใส่ไปกินเนาะ นี่เจ้าข้าวโพด ที่น้อง พากันปลูกไว้นะเจ้าเนาะ
นอนกินอย่างนี้
นอนก็จะกินติ๊กๆล่ะ เนาะยาวไปแถวพุ่นเจ้าเนาะปลูกนักขนาดเลย
สองแถว
เนาะ สองแถว ปลูกสองแถวนะเจ้า มันออกสองฟักสองฟักเนาะ เขาปลูกน้อยหรือปลูกหลายไปตัว
หมดแล้ว
คนหนาเขาปลูกน้อยนะ ถ้าปลูกหลายกว่านี้นี่เขาได้ปั่นเขาทำนะเนาะปั่นเปลี่ยนปั่นฝูงปีนี้กูเตี้ยปลูกสี่แถวนะเจ้าปีนี้ปลูกสองแถวบ่มีเวลา <laughs> และแหมยัง ตีจะปลูกอย่างหลายอย่างนะเจ้าปีนี้ก็เลยปลูกน้อยนะเจ้าทุกทีปลูกสี่แถวนะเจ้า ยาวเลยนะเจ้า นี่เจ้า ข้าวโพดสูงท่วมหัวเลยนะเจ้าเนาะข้าวโพดสาลีนะเจ้าเนาะ
วันนี้มาเซมเปิล
วันนี้มา มาโละนะเจ้าเนาะเอาหมอกพอกินนะเจ้าเนาะเอาไปนึ่งครั้งรอบแรกนะเจ้าของปีนี้นะเจ้านี่ น้องเบญบ่ได้ใส่อย่างเลยนะเจ้าข้าวโพดของน้องเบญเนี่ยเจ้าปุ๋ยยังไม่ได้ใส่นอกจากขี้หมูนะเจ้าเนาะ เอาขี้หมูก็ใส่ตานะเจ้า นี่เจ้าความสุขหลังเลิกงานนะเจ้าเนาะ
ทำไม
ฮะ
ทำไมมีแค่สองฟักวะฟักเดียว
อยู่เกาหลีนะเจ้าเนาะอยากกินอย่างก็ต้องปลูกกินเองนะเจ้า
ออกข้าวโพดงาม
น้องเบญก็ดีใจขนาดนะเจ้าได้กิน
หนึ่ง สองคน สามคน
ได้กิน ข้าวโพดเนี่ยเจ้าเนาะที่เขาปลูกเองนะเจ้าอยากกินอย่างก็ได้กินนะเจ้าเนี่ยแหละเจ้าที่น้องเบญเลือกอยู่ฟาร์มหมูนะเจ้าเลือกอยู่ฟาร์มนะเจ้าถ้าเอาไปอยู่โรงงานนะเจ้าเขาต้องซื้อกินนะเจ้าเนาะ ถึงจะทำงานเหนื่อยขนาดไหนนะเจ้าแต่ถ้าได้เข้าสวนได้เห็นผลผลิตออกแบบเนี้ยเจ้าเนาะเขาก็มีความสุขนะเจ้า วันอย่าง
วันเสาร์นี่สิ
ป้าบะเแถวน้อยๆเหมือนกันนะเนาะ
อืม
ตัวอันนั้นมาแตงก็อันนี้ใบนั่น
มาเต็ม
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นมาแตงนะเจ้าเนาะ แตงขี้ไก่น้องเบญปลูกไว้ให้มันเลื่อยกับข้าวโพดนะเจ้า
ดูพี่
นี่เจ้าปลาข้าวโพดน้องเบน นี่เจ้าปลาข้าวโพดน้องเบนสูง สูงท่วมหัวแล้ว ยังแบบเต้งดีแต่ว่าตัว
อืม
เห็นสักคำก่อน
ไป
นี่เจ้านี่เป็นมะน้อยนะเจ้าบวบเหลี่ยมดอกยอดกำลังงามเลยเจ้า โอ้โห นี่เจ้าเราก็จะเก็บมาทัวไปพัดด้วยนะเจ้าบะแลงนี่จะพัดทัวนะเจ้าเนาะ ดอกงามขนาดเลย ดอกเขาละ ออกเงาขนาดเลย ทัวดกขนาดเลย
ไม่ปรุงเหรอพี่เบน
ดอก
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเก็บ
นี่เจ้าโอ้โห
เก็บไปให้น้องน่ะ
นี่เจ้า พอมาทัวแล้วออกติ๊กติ๊กเออกินบะตันแล้วเจ้าเนาะ
ตรงตัวแล้ว เขาเอาใหญ่ๆกันเดี๋ยวมันแก่แล้วเดี๋ยววันเสาร์เขาก็เก็บไป
นี่เจ้า ถั่วฝักยาว
โอ้
แก่แล้วแต่แก่แล้ว
นี่เจ้า พัดนี่เจ้า
พอตัวแล้ว
เก็บมาทัว เด้องามขนาดเลย นี่
ตึงถั่วตึงกล้วย
ถั่วฝักยาว เออเด้อ
เออกล้วย
ตึงถั่วตึงข้าวโพดว่าไปเลยล่ะ นี่เจ้าความสุขความสุข หลังเลิกงานนะเจ้าน้องไปจะเก็บมาถั่วไปพัดนี่ นี่จะเอาไปพัดใส่หมูนะเจ้าเนาะแล้วกลับไปนึ่งข้าวโพดนะเจ้า นี่บ่ได้เสี่ยงสตังค์นะเจ้า ช่วงนี้น้องเบนแทบบ่ได้ซื้อกับข้าวเลยนะเจ้าบ่ใครได้เสียกากับข้าวเลยนะเจ้า นะตัวเนาะ คลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปนี่เจ้าเดี๋ยวน้องเบนจะกลับบ้านแล้วนะเจ้า
มันมีที่ใส่
นี่เจ้าน้องเบนจะกลับบ้านแล้วนะเจ้าที่นี่น้องคนนี้น้องเบนจะเอาพริก พริกไงนะเจ้าพริกหลวงพริกเพชรเอาไปตำน้ำพริกด้วยนะเจ้าเก็บมะเขือส้มไปเหี่ยน้อยนึงนะเจ้ามะเขือส้มก็เริ่มออกแล้วเจ้า ศึกษา แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บผักหอมป้อมนะเจ้า
พริกเนาะงามงาม
กินโชว์
โอ้มากิน
เจ้าพริก คลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก็นะเจ้าน้องเบนขอตัวลาก็ได้เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้จิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากแชร์คลิปให้จิมเจ้าบ๊ายบาย
อืมลำ